เออถามครูมาได้
มันอยู่ที่การฝึกอยู่
ไม่เกี่ยวกับกินผักบุ้งนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตอนนี้ครูมาศมองเห็น
อ่า
เห็น
ปกติ
ก็ถ้าคนต่อยเป็นเนี่ยต่อยกับผมไม่ได้ต่อยผมโดนเหมือนไอ้บาสอย่างเงี้ย
ดูแล้วมัน มันเหมือนดูง่ายมากอ่ะ
มันเหมือนธรรมชาติของมัน
อ๋อ ตะกี้กินผักบุ้งบ่สายตา
เอาเขาบอกว่าผักบุ้งมีวิตามินดีอยากสายตาดีเหมือนพามาศไอ้สามารถต้องกิน
เออ เออ เออ
ห้วยกัด
แล้วถาม
มือหนึ่งกับมือละ3 กำกำละ
แล้วถามครูมายังครูมากินผักบุ้งบ่
แล้วมันดีไหมล่ะ
เออ
ก็นี่ไงถึงแบบว่านี่มีโอกาสได้ถามนี่ก็ถามเลยว่า
ไอเราก็ไม่ได้กินผักบุ้งไอเราก็ไม่กิน
ไอ้ผักบุ้ง
เออไม่
เนี่ยกินยันลาก
เดี๋ยวทำไมเต่ากินแต่ผักบุ้งทำไมสายตาไม่ค่อยดีเลยครับ
ก็ไม่รู้ไงเนี่ยก็ถึงแบบว่า
เออ เต่ากินผักบุ้ง
ทำไมสุขาศึกษาบอกว่ากินผักบุ้งสายตาดี
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่มีโอกาสได้ถาม
เออเนี่ยถามครูมาแล้วนะ
แต่ก่อนกิน
ผมว่า
อ่า
ผมว่าไม่เกี่ยวกินผักบุ้งสายตาดีไม่เกี่ยวหรอก
แต่ก็เคยได้ยินอยู่นะ
เอา
เออผมก็เคยได้ยินอยู่
ไอ้นี่มันก็ถามว่าถ้ากินผักบุ้งสายตาดีทำไมเต่าไ
กินมานี่
เออ
ม่หลบมั่ง
ใช่ไหมครับทำไมเต่าไม่หลบเลยเต่า
เดินก็ยังเคี้ยวกินเลยก็อยากสายตาดีเหมือนแบบว่าสามารถแต่ก่อนโอ้สามารถสายตาดี
เออ เออ เอ
ก็มันก็
อ
กินกับเขาเหมือนกัน
ตกลง
เดี๋ยว
ตกลงบ่กินผักบุ้งก็สายตาดี
ห่วยกะสิบ่กินมันแล้ววัฒนี
ว่า เออ เออบ่ต้องไปกินแล้ว
คันผงหมูบ่สั่งให้กินก็บ่กินแล้ว เอาแต่กินกินฮอดหาก
เจอฝุ่นทั้งนั้นน่ะ
เออ
อีหลีโอ้ย
เออ กินหากดีจากสายตาดี
อยากสายตาดีคือสามารถ
เออ
ลบหน้าลบหลังลองหน้าลองหลัง
อ่า
โอ้ยโอ้ยแสดงว่า บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นแล้วครับ
บางคนบอกว่ากิน
พอแล้ว
ตัว
ปลาแล้ว
ตลาด
เออ
ฉลาด
นั่น
แม่นบ่
มันไม่เกี่ยวกัน
มันก็ไม่เกี่ยวเนาะเออของความ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพวกนี้ไม่เกี่ยวกัน กินผักบุ้งใส่ตาดี
เออ
ไอ้พวกสายตาสั้นก็เห็นกินผักบุ้งมาตั้งแต่เด็ก
บ่ผู้ใดเป็นผู้เว้า
แต่ก่อนครูผมต่อยมวยวัดเขาบอกว่าสายตาดีผมก็ไปกินกินก็อิ่มอิ่มแล้วก็สายตาไม่ดีโอ้เวลาเขาจ้วงหมัดมาทีไรก็หงายท้องหมดโอ้ย
ว่า กินปลาก็อิหยังวะอืม
วื ดดับค่าตัว100แต่ก่อน
เออ
โอ้ก็รอผักบุ้งนี่แหละก็นึกว่ามันจะดี
เออ เออ
แล้วสรุปเป็นไง
มัดมาแล้วก็บ่เห็น้
โอ
ลบก็บ่ได้
แล้วแสดงว่าสุขาศึกษาทุกวันนี้ไปปุ๊บเวลากินนั่นกินนี่มันดีส่วนนั้นส่วนนี้มั
เออ เออ บ่เสีย
นเชื่อถือไม่ได้เลยนะ
เออบ่เสียแล้ว
เอา ผักบุ้งมาเป็นเกสอบกินยังกระต่าย
เออเออ
บอกตรงๆนะ
เออ
ไม่ใช่หยาบขี้เขียวยังกระหนอน
เออ
กินผักหลาย
เออ อยากสายตาดี
อยากสายตาดี ขี้เขียวว่ากับแมงบง
สมัย
อีหลี
รุ่นผมฝึกสายตาให้ตาแข็งสมัยผมเด็กๆก่อนจะต่อยมวยเนี่ย เราเล่นน้ำทะเล
ไอ้ตีน้ำป่ะสับน้ำมันนะ
ใช้สับแล้วตามองไม่ให้กระพริบอยู่เงี้ย
อ่าอ่า เออสับน้ำอ่า
สมัยก่อนนะ
อ่าสับน้ำเคยอยู่เออ
แต่ ถ้าเป็นผมคิดว่า
ไปดู
มันช่วยได้นะ
ยังไงยังไง
สมาธิแบบน้ำแล้วสมัยผมอยู่เนี่ย
เอา
บ้านผมมันน้ำก่อยเงี้ย สับน้ำมันเข้าตาเงี้ยมันก็ต้องแสบอะ
เออสับน้ำอ่ะเออสมัยก่อน
แล้วเราสับยังไงไม่ให้ขยับตา
ลืมตาไว้ตลอดอ่ะ
ตาไม่ว่าน้ำเข้าตาก็ขยับน้ำเข้าตาขยับดินั่งเพ่งมันอยู่เงี้ยสับอยู่เงี้ย
อืม อ่า
อืม
อ่า
มันช่วยได้ไหมครับครู
อันนี้ ได้ได้อันนี้ได้อยู่
มันก็ช่วยได้อยู่
ผมว่าได้อยู่
ดีกว่าผักบุ้งอ่ะ
ถ้า ถ้าตาเราไม่หลับอะนะมันจะมองเห็นอยู่
ของผมอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ดูนะนิ้วก้อยอยู่ที่ไหนล่ะใครจะไปดูออก
<laughs> ตาลาย ยกได้แล้วนั่น
แบบว่าเอออยู่นี้มึงดูนิ้วก้อยนิ้วนาง
เออ
แต่ว่ากุญแจมันล็อกอยู่หน้าห้องหน้าห้อง
อยู่ตรงไหนใครจะไปดูออก
เออไล่ละ
ดูพร้อมกันกินกับผักบุ้ง
เออ
บอย
ก็อย่างทุกวันนี้
หาไปนะแต่ว่าไอ้ล็อกกุญแจ
เขาต้นไม้จะมองไม่เห็น
ยังไงยังไง
เออ
ก็ผมถึงบอกว่าผักบุ้งมันไม่ได้ช่วยอะไรมันเ
ยังไงยังไง ยังไงยังไงเดียว
นี่จ้ะบ่ต้องให้เราไปเอาดอกเนี่ยให้พี่
บอกกุญแจ
ป็นคำของคนโบราณกินผักบุ้งแล้วสายตาดีไม่เกี่ยว
ล็อก
บ่บ่ได้เอาหยังบ่มีหยัง
กัน
บอกยังไงไหม
ก็ผมเองผมก็ไม่ค่อยกินผักบุ้ง
เบียร์เลยเนี่ย
บอกเปิดกุญแจ
ผมกินก็ผักบุ้งไฟแดงอย่างเงี้ยกิน
อ๋อคุณแค่เนี่ย
<laughs> ผักบุ้งไฟแดงเงี้ยกิน
ในตู้
แล้วปลาฉลาดนี่ก็ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน